แห่เสร็จแล้วก็แจกเงินครับบัดนี้ แจกขวัญถุงครับ
โอ้ยไม่พัชรี
ไปล้างหนาวเด้อลูกจะเฝ้าลงรถไว้เด้อเจ้าภาพสิตื่นนี่
มันลากออกแล้วเพิ่นยังตะติตื่น
วันถุงเล็กๆ น้อยๆซื้อน้ำโอ้เอาเอาบ่เป็นบ่แม่นไปเอิ้นกันมาดิบ่ได้แจกทั่วไปตั้งคอยเลี้ยงลูกน้องคอยก็บ่ไหว เอาไปแล้วพ่อ
มาแล้ว
ได้ล่ะ
มาแล้ว
บ่บ่ได้แจกไอ้กาดำบอกเพิ่น
บ่ได้แจกนะครับแจกแต่คนในวง
แจกคนในวง แจกค่าน้ำให้เขาซื้อ ทีมงานบ่นี่แผนกใดอยู่วัดอยู่วัดบ่ได้แจกทีมงานบ่นี่บ่บ่ได้แจกบ่ได้แจกลูกน้องผมก็บ่พอ
ไปแจกลูกน้อง
ลูกน้องผมก็บ่พอ
ไปแจกลูกน้อง
บ่ได้เป็นทีมงานแล้วมัน
มันแจกลูกน้องมันยาย
มาเมื่อวัดนี่ก็บ่ไหวแล้ว